สวัสดีค่ะ พ้อกันกับช่องยายมงยามใกล้เที่ยง สิมากินส้มพี่น้อง เฮ็ดส้ม กินส้มบักม่วง ก้อยบักม่วง ใส่พริกผง ใส่น้ำตาลค่ะ นี่คือบักม่วง สับไว้แล้วค่ะ แล้วก็มีหอมแดง นี่คือเครื่องที่สิใส่ค่ะ พริก ข้าวคั่ว เกลือ อันดับแรกก็เฮ็ดน้ำพริกซะก่อน เฮ็ดน้ำพริก ใส่เกลือลงไป ใส่หมากพริก พริกผง ข้าวคั่วเล็กน้อย น้ำตาล ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ เติมน้ำปลาเล็กน้อย หอมแดงลงไปค่ะ กินส้มบักม่วงยามใกล้สิเที่ยงพี่น้อง ตามบักม่วงลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากัน ซิมเบิ่งรสค่ะ พี่น้อง เติมข้าวคั่วอีกหน่อยเพื่อให้มีความหอม น้ำตาลอีกหน่อยนึงค่ะ ข้าวคั่วหอมปลาร้าสีโหน่งๆ พี่น้อง แล้วแล้วแซ่บแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว แล้วแล้วเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆพี่น้อง ก้อยบักม่วง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ